โดยที่มี AI รวบรวมข้อมูลมาให้ สิ่งนั้นแหละพี่มองว่าจะทำให้เทรดเดอร์เนี่ยมีโอกาสประสบความสำเร็จมากขึ้น คือยุคนี้หลายคนบอกว่า AI มาแทนที่นู่นนี่นั่น พี่บอกว่า AI อ่ะมันช่วยในงานที่เป็น routine ได้ แต่มันไม่สามารถตัดสินใจในเรื่องยากๆอ่ะมากกว่ามนุษย์ได้หรอกณตอนนี้ พี่มองว่าอย่างน้อยในช่วงชีวิตพี่อ่ะมันยังไม่สามารถมาแทนคนได้100%การเทรดหุ้นเนี่ยเราก็จะเห็นอยู่ว่ามันมีโมเดลอะคล้ายๆเดิมอยู่ แต่ใน keyword สำคัญของการลงทุนเนี่ยสุดท้ายมันมีอะไรพลิกผันได้เสมอ พี่มองว่า AI ไม่สามารถแทนคนได้ทั้งหมด มันได้แค่เสิร์ฟข้อมูลที่จำเป็นให้เราได้มากขึ้นเท่านั้น แต่สุดท้ายการจะเทรดแล้วรอดไม่รอด พี่ว่าคนอ่ะจะเป็นตัวตัดสินความแพ้ชนะตรงนั้นอยู่ ฉะนั้นพี่มองว่ายังไงยังไงถ้าเราใช้ตัวเราเองในการตัดสินใจครั้งสำคัญ โดยที่มี AI รวบรวมข้อมูลมาให้ สิ่งนั้นแหละพี่มองว่าจะทำให้เทรดเดอร์เนี่ยมีโอกาสประสบความสำเร็จมากขึ้น ใครที่จะใช้แบบ AI หรือบอท100%เนี่ยพี่มองว่าโอกาสที่จะสำเร็จมากกว่าคนที่เทรดเอง แล้วมีเครื่องมือด้วยยังยากนะครับยังยากยังไงแล้วแต่ 2 หัวย่อมดีกว่าหัวเดียวครับ หัวเราหนึ่งและหัว AI 1ช่วยกันครับผม